ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์พิเศษและอเมริกา ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ 19 เมษายน 2568 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 4 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 41 45 46 91 94 และ 96 ตัวเน้น 95 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 744 และ 295 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ